นี่ดู นี่เมื่อร้อยล้านปีไปแล้วอ่ะ ดาวพฤหัสจะกลายเป็นดาว ถ้าดูจากตรงนี้มันจะแบน ถ้าดูจากอันนี้มันจะตั้งเหมือนไข่ มันจะดูน่าเกลียดนิดนึง พายุก็เป็นทรงกลม จบแล้ว นี่ ผลจากการชนกัน
อ้าวชนกันแล้วเหลืออะไรลูก ดาวเดียว
อืม
อันนี้เหลือดาวเดียวนี่ไง
ไหนอ่ะ
เนี่ยดาวมันกระจายแตกกระจายกันไปหมดแล้วนี่
ดาวเดียวไหน
นี่ไง
เอามาชี้ตรงไหน
นี่ไง
อันไหน อันนี้เหรอ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ดาว
เฮ้ย ขี้ก้าง